สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาจัดสเปคอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ตั้งงบประมาณไว้ แต่ว่าจะกำหนดเป้าหมายไว้ว่าเราอยากเล่นเกมแบบ 4K นะครับผม 4K ก็อาจจะไม่ได้ปรับสุดอะไรมากนะ เพราะว่าเราจะเน้นเป็น ขั้นต่ำของการเล่น 4K แล้วกันว่าเราต้องการสเปคประมาณไหน เราต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่ถึงจะเล่น 4K ได้ แต่อาจจะไม่ได้ปรับสุดอะไรมากนะ เพราะว่าของที่ใช้มันก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นขั้นต่ำอะ แต่ว่าคงไม่ต้องซีเรียสหรอก เพราะว่าถึงแม้ในเกมอาจจะต้องปรับต่ำแต่ว่าเราเทียบกับ resolution 4K ผมว่าภาพมันก็สวยอยู่แล้วแหละ CPU ใช้เป็น Gen 12 แล้วกัน ยังไปได้อยู่ แล้ว Gen 13 มันแพงด้วยนะ ก็ Socket 1700 ใช้เป็น i5 12600 นะ เพราะว่าผมลองเทียบความแรงเล่นเกมดูแล้วเนี่ย ไปดูในคลิปทดสอบเนี่ยเห็นว่าความต่างกับตัว i7 นะ ตัว i7 Gen 12 เนี่ย มันต่างกันไม่เยอะมาก ก็เลยเอา i5 นี่แหละสวย เพราะราคามันต่างกันประมาณตั้ง 3,000 บาทเนอะ บอร์ดเนี่ยผมว่า H670 ก็สวยแล้ว เพราะเราไม่ได้ใช้ CPU ตัวท็อปอะไรมาก H670 ใส่ไป การ์ดจอ 4K เนี่ยขั้นต่ำนะควรจะเป็น 3070 นะ ตัวนี้ก็ได้ 3070 แต่ว่า ถ้าแนะนำจริงๆอ่ะควรจะเป็น 3080 ขึ้นไป แต่อย่างที่บอกว่าในที่นี้น่ะเราใช้เป็นขั้นต่ำ ดังนั้นเนี่ย ใส่เป็นตัว 3070 Ti แล้วกัน แรม ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยผมไปลองดูคลิปทดสอบเอา Warzone นะ เพราะ Warzone มันเป็นเกมที่กินสเปคบ้าพลังมาก พี่ท่านเล่น 4K ปรับสุดกินแรมไป 15-16 กิก 15-16 กิกเลยนะ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้คือมันแทบจะสุดยุคของ 16 กิกแล้ว มันจะเป็นยุคถัดไปแล้ว ดังนั้น ใส่ไปเลยครับ 32 เพราะไงคุณก็ได้อัพแน่นอน Solid State Drive SSD 1 TB กำลังสวยนะ ลงเกมเล่นเกมได้เยอะ หรือถ้าใครจะใช้ทำงานแล้วต้องการเก็บไฟล์งานด้วยค่อยใส่ฮาร์ดดิสก์เพิ่มก็ได้ ผมใส่ของ Kingston ให้นะ Power Supply สเปคนี้เนี่ยกินไฟค่อนข้างเยอะ ดังนั้นผมมองว่า 1,000 วัตต์ไปเลยน่าจะดี จริงๆมันก็เกินอยู่แหละ เพราะว่าตัว 3070 Ti อ่ะ ขั้นต่ำของเขาคือ 650 วัตต์นะ แล้วขั้นแนะนำของเขาอ่ะคือ 750 วัตต์ จริงๆใส่ 850 วัตต์ก็ได้ แต่ผมใส่ 1,000 วัตต์ให้แล้วกัน เพราะว่าของเนี่ยมันค่อนข้างที่จะราคาสูงแต่ละอย่าง ดังนั้นเนี่ยคือเผื่ออัปเกรดด้วยเลย เพราะสเปคเนี่ยผมคิดว่าอยู่ยาวได้อยู่แล้ว นะ เผื่อว่าอนาคต 3080 3090 ราคาลงเนี่ยก็อัปเกรดอะไรก็ได้นะครับผม แล้วก็ power supply คือไหวสบายๆ เคส เนี่ย ใช้เป็น full tower เลยก็น่าจะดีนะ เพราะว่าตัวการ์ดจอค่อนข้างใหญ่นะครับ ใช้เป็นคูก้าแล้วกัน Dark Blender ไม่ใช่อะไรหรอกราคามันถูก 3,000 4,000 กว่าบาทเอง คือตัวนี้ต่างกันประมาณ 2,000 แต่ตัวนี้มันได้สวยกว่าไง cooler ต้องใส่แน่นอนเพราะว่าGen 12 มันแรงมากแล้วเท่าที่ผมลองดูเนี่ย ถ้าเป็น full load นะของ i5 เนี่ยความร้อนมันสูงมาก ก็เผื่อบางคนไม่ได้เล่นห้องแอร์ไงดังนั้นใส่ชุดน้ำไปเลยดีกว่า ทั้งหมดเนี่ย เบ็ดเสร็จจะอยู่ที่ประมาณ 58,000 สำหรับเล่นเกมแบบ 4K นะ แต่ว่าถามว่าปรับลดได้ไหม ปรับเพิ่มได้ไหม ได้ อย่างเช่นการ์ดจออย่างที่บอกว่าถ้ามีเงินประมาณ เพิ่มอีกประมาณ10,000กว่าบาทก็ไปตัว 3080 เถอะนะครับผมใช้บน 4K ดีกว่า ปรับภาพได้สูงกว่านั่นเอง FPS ก็ดีกว่าด้วยอ่ะ โดยรวมก็ประมาณเท่านี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวผมลงแบบนี้เลยนะ เพราะว่าตอนนี้มัน คือตอนนี้ง่วงมากเลยเพราะมันดึกมากๆแล้ว มันเช้าแล้วเนี่ยก็ เดี๋ยวจะลงแบบหน้ามึนเลยแล้วกัน ไม่ขอตัดคลิปใดๆทั้งนั้น <laughs> ไม่ได้ไปใส่เพลงใส่อะไรให้นะ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ